งานสัมมนาพระธรรมวินัยครั้งที่ ยี่สิบสอง ห้องพื้นฐาน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องถามตอบปัญหาพระวินัย โดยคณะพระเถระ พระวิทยากร และผู้เข้าร่วมสัมมนา
ขอโอกาสนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วโอ้อีกห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ อ่าก็ ขอถามคำถามต่อไปเลยนะครับผมเดี๋ยวก็รบกวนท่านพระอาจารย์อนุพรนะครับก็ช่วยตอบให้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับภิกษุก่อไฟต้มน้ำปรุงมาม่าเพื่อฉันเองได้หรือไม่ครับท่านอาจารย์ครับ
ก่อไฟต้องต้องดูว่าก่อในสถานที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับถ้าก่อในเตาคงไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าต้มมาม่าเนี่ย มันไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเกิดมีเครื่องปรุงอย่างอื่นมี เอาไข่ไปใส่ หรือผักบุ้งอะไรต่างๆเนี่ย ควรจะให้สามเณรเขาทำนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสามารถปะกะหุงต้มกินเองนะครับ นั้นไม่ไม่ไม่ควรนะครับถ้าเกิดมาม่าซองเดียวเนี่ยคงไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดมีเครื่องปรุงอย่างอื่นที่เป็นผักสดหรือเป็นพวกอาหารพวกหมูพวกอะไรต่างๆต้อง ที่มาปรุงเพิ่มเติมถ้าก็ทำสุกแล้วไม่เป็นไรถ้ามันไม่สุกเนี่ยก็ ก็ต้อง นะก็ต้องให้สามเณรก็ทำนะครับ
ครับข้อต่อไปนะครับอาหารมีมากฉันไม่หมดภิกษุสามารถเอาไปแจกให้โยมได้หรือไม่ครับท่านอาจารย์ครับ
ก็สละให้เลยไม่ต้องเอาไปแจกก็ได้นะครับเราไปแจกเองยังไงยังไงอยู่นะครับก็โยมคนวัดเยอะแยะไปนะครับ นะครับแล้วก็เอาไปแจกกันเองนั่นแหละนะครับเราไม่ต้องเดินไปแจกถึงหน้าบ้านเขานะครับ ก็ก็ได้นะครับสละทิ้งไปเดี๋ยวโยมเขาจัดการกันเองนะครับอาหารมีมากหรือเราฉันแล้วมันเหลือก็ให้โยมได้นะนะครับ
นะครับ สามนะครับภิกษุรูปหนึ่งนะครับไม่สามารถเที่ยวบิณฑบาตได้เพราะชราภาพ มีภิกษุอีกรูปหนึ่งเกิดความสงสารจึงได้นำเอาข้าวสารของสงฆ์นะครับไปมอบให้ท่านไว้เพื่อหุงต้มเองอยากทราบว่าผิดหรือถูกนะครับมีวงเล็บมาด้วยนะครับว่า ภิกษุรูปนั้นไม่ขอความเห็นภิกษุอื่นเลยถ้าผิดผิดข้อใดครับ
เออก็ก็แจกตอบอย่างนี้นะครับเอาจริงๆของสงฆ์เนี่ยมันต้องแจกอยู่แล้วถ้าเอาไปใช้โดยพระราการมันก็ต้องเป็นหนี้สงฆ์เป็นพันดะไทยนะครับ ทีนี้พระไปหุงต้มเองยิ่งไม่ควรใหญ่นะครับก็จะเจอสองเด้งนะครับ สองเด้งคือเด้งที่ไปหุงหุงต้มกินเองอย่างนี้ไม่ได้นะครับพระไปหุงต้มอะไรต่างๆต้องให้สามเณร นะครับข้าวทรงข้าวสารอะไรต่างๆเนี่ยที่อาหารมันยังไม่สุกนะครับ ห้ามไปหุงต้มเองโดยเด็ดขาดจะไปเป็นพ่อครัวเองเคยเป็นกุ๊กเก่ามาก่อนแล้วก็ไปทำไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะพระมีอาหารนั้นเกิดจาก บิณฑบาตเท่านั้นนะครับ นะอาหารเราจะไปหุงต้มกินเองหรือเอื้อเฟื้ออะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับเป็นสันนิธิด้วยถ้าเก็บไว้ในที่ ที่อยู่ของตนเองที่ไม่ใช่หุงต้มในในใน กัปปิยภูมิที่เหมาะสมนะครับตอนนี้ต้องไปศึกษารายละเอียดหลายๆหลายๆด้านนะที่ตอบแบบนี้ก็ ก็วันหลังไว้เผื่อประโยชน์วันหลังด้วยนะครับเพราะว่าไม่สามารถตอบได้เพราะมันมีเวลาแค่ห้านาทีนะครับ
ขอบคุณครับขอเสริมนิดนึงนะครับถ้าผิดผิดข้อใดเอออย่างที่อาจารย์ว่ามานะมันหลายข้อเลยนะครับเอาประเด็นแรกนำของสงฆ์ไปแจกก็ผิดแล้วนะครับอาจารย์เนาะไม่ได้แจกของสงฆ์ทีนี้ข้อใดบ้างเท่าที่นึกออกอย่างที่อาจารย์ว่าก็เสริมนิดนะครับอย่างเช่น ไปมอบให้ท่านไว้เพื่อหุงต้มเองถ้าท่านหุงต้มเองก็เป็นสามะปักกะนะครับถ้าไปค้างคืนอย่างท่านอาจารย์ว่าข้าวสารจัดเป็นอะไรครับในกาลิกทั้งสี่ครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรครับ หลวงตาแอ๋ข้าวสารเป็นกาลิกอะไร มียาวะกาลิกยามะ กาลิกสัตหากาลิกยาวะชีวิกเป็นอะไรครับ ยาวะกาลิกท่านั้นเป็นยาวะกาลิกจัดเป็นอาหารถ้านำไปเก็บไว้ค้างคืนเป็น เป็นอะไรครับเป็นสันนิธิกรณีไปเก็บอยู่ในที่อยู่ของตนครับ ที่อยู่ของตนไม่ได้รับการสมมุติอะไรเลยเป็นอะไรอีกข้อนึงครับ อันโต อันโตอะไรอันโตวุฒะโอ้นี่แค่นี้ก็กี่ข้อเข้าไปแล้วครับนี่เยอะนะครับเยอะนะก็ เหมือนที่ท่านอาจารย์ว่านะครับด้วยส่วนของรายละเอียดก็คงไปดูเพิ่มเติมคงไม่ได้ลงลึกนะครับว่าเป็นลักษณะไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็น่าจะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ พอดีเลยนะครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็รบกวนใครเป็นอ้อท่าน <laughs> พิธีกรมาแล้วนะครับก็ขอให้ท่านพิธีกรนะครับก็นิมนต์นะครับ
ครับ
สรุปเลยครับ
ก็ ขอขอบคุณพระอาจารย์ทั้งสี่รูปห้ารูปนะครับห้ารูปนะครับพระอาจารย์ มหานพรจารุธัมโมพระอาจารย์มหาอมรจารุวันโน พระอาจารย์มหาสัญชัย เขมะปัญโยพระอาจารย์วันลบ ขันชัยนะครับ เขมะ ปัญโยพระอาจารย์วันลบ ธรรมวโรนะครับแล้วก็พระอาจารย์ สินชัยนะครับสินชัยกันตะศรีโลนะครับทั้งห้ารูปนะครับที่ได้มาให้ความเข้าใจ ธรรมะช่วง ถามตอบปัญหานะครับหวังว่าพวกเราก็คงจะได้รับประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการแจกของสงฆ์แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็เฉลยพวกเรา ให้พวกเราไปใช้นะครับเอาไปใช้แล้วเราจะได้ประโยชน์เอาไปทำที่วัดของเรานะครับแล้วก็เกี่ยวกับ หลายๆอย่างนะครับที่เราถามมา ทั้งพวก เขาเรียกว่าเป็น ของเมานะครับของมึนเมา เป็นพวกยาสูบก็เช่นเดียวกันก็จัดเข้าของมึนเมาแต่ท่านก็ไม่ได้ฟันธงให้พวกเรานะครับแต่ก็ให้ในพวกเราเกี่ยวกับ ควรและไม่ควรนะครับนะก็ขอขอบคุณพระอาจารย์ทั้ง ห้ารูปนะครับสิ่งใดนะที่พระอาจารย์ทำแล้วในวันนี้จะเป็นการให้ธรรมะก็ดีบุญกุศลนั้นขอให้พระอาจารย์ทั้งห้ารูปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วใส่ถ้าไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จกับพระอาจารย์ทุกรูปเถิด พวกเราทุกคนนะครับสาธุให้พระอาจารย์พร้อมกันทั้ง ห้ารูปนะครับพร้อมกันครับสาธุสาธุสาธุก็ขอโอกาสพระอาจารย์ กราบพระนะครับไหว้พระพร้อมกันแผ่เมตตาพร้อมกันก่อนนะครับเนาะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัจจาหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานัมปริหารันโต จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิทำความเคารพพระเถระพร้อมกันนะครับ